เราติดโควิด สิบเก้า ค่ะทุกคน วันแรกที่เรารู้ว่าเราเป็นโควิด สิบเก้า อะเราแบบเรากลัวมากเลยนะเว้ย กลัวแบบร้องไห้อะแบบจิตตกไปแล้วอะหมอมองหน้าเลยเว้ย หมอมองหน้ากันเลยอะวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตื่นมารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตัวร้อนหนาวสั่น ปวดไปหมดเลย ปวดแขน ปวดขา ปวดหลัง ปวดตามตัว ปวดหัว แล้วก็มีอาการเวียนหัว ตามัว ลุกไม่ได้เลยอะไม่สามารถที่จะลุกไปทำอะไรได้เลย สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Keno HappyDay Channel ค่ะ ก็ในที่สุดนะคะ เราก็กลับมาแล้ว comeback นะคะ คืออยากจะบอกว่าเราหายไปนานมาก ไม่ได้ลงคลิปประมาณแบบเกือบเดือนอะหรือว่าหรือว่าเดือนแล้วทุกคน สาเหตุที่เราหายไปนะคะ ต้องบอกก่อนว่า คือเราอยากจะบอกเลยว่าแบบเดือนนี้เป็นอะไรที่แบบแย่มากๆในตั้งแต่ในชีวิตเราอะตั้งแต่เราเกิดมาเดือนสิงหาเป็นอะไรที่แบบสุดปังสุดตีนมากเลยในชีวิตเรา เราเจอมรสุมแล้วก็ปัญหาหลายๆอย่าง แต่มันเข้ามาปุ๊บ แล้วเราแบบตั้งตัวไม่ทันนะคะ มันก็เลยทำให้เราแบบหมด passion ในการที่จะทำแบบคลิปไปเลยช่วงหนึ่งก็คือไม่อยากจะทำอะไรเลยแบบมันไม่มีความสุขเลยอะทุกคนอะแต่ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วค่ะ ดีใจกับเราไหม และวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าสิ่งที่โชคร้ายที่สุดของเราในเดือนนี้เลยนะคะ มาเล่าเป็นประสบการณ์แล้วก็แนวทางให้กับเพื่อนๆที่แบบกำลังรักษาอยู่ก็คือเราติดโควิด สิบเก้า ค่ะทุกคน เศร้ามากๆในการรักษาของเราเนี่ยเราไม่ได้แบบโดนกักตัวส่งไปโรงพยาบาลหรือว่าโรงแรมที่เขาแบบใช้รักษาผู้ป่วยนะคะไม่คือเราอะกักตัวลงทะเบียนรักษาดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าอาการเนี่ยมันเป็นยังไงติดได้ยังไงแล้วก็งั้น งั้นงั้นงั้น แล้วก็รักษาดูแลตัวเองยังไงนะคะแต่ก่อนที่เราจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยวันนี้เราก็อยากจะมาแนะนำสิ่งดีๆให้ทุกคนอีกแล้วนะคะก็คือเป็นอะไรที่แบบดีแล้วก็ไม่กักด้วยนะคะก็คือแบรนด์สมูทโตเนี่ยทุกคนน่าจะได้ยินอยู่แล้วเพราะแบรนด์เขาค่อนข้างที่จะดังมากๆนะคะแล้วก็จะอาจจะเห็นแบบบ่อยมากๆในเซเว่นเนาะตอนนี้นะคะเขาออกผลิตภัณฑ์น้องใหม่ค่ะทุกคนคือไม่ได้มีแค่แบบว่าครีมบำรุงหน้าเครื่องสำอางแล้วนะคือตอนนี้เขามีสครับด้วยค่ะทุกคนนี่เลยค่ะสครับกาแฟออร่านะคะดีท็อกซ์นี่คือดีมากๆเลยคือตลอดเวลาที่เรากักตัวเราแบบเหงามากเหงาแบบเหงามากๆๆๆๆๆนะคะก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยแบบอ่ะดูแลตัวเองไปเลยแล้วกันก็บำรุงสวยวนไปจ้ะก็ไปเจอตัวนี้ใช่ไหมก็ใช้ด้วยตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเลยนะสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งถามว่าดียังไงมันดีตรงที่ว่าสครับส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราสครับผิวใช่ปะทุกคนมันจะเป็นก้อนๆแล้วก็สักๆถูกไหมแล้วก็เวลาที่เราขัดผิวไปเนี่ยมันจะทำให้เราแบบแสบผิวแล้วก็แบบบางทีก็บาดผิวเพราะว่าเม็ดสครับมันไม่ค่อยละเอียดแต่น้องตัวนี้คือแบบว่าไม่สากเลยทุกคนคือเนื้อของเขาอ่ะจะเป็นเหมือนเป็นเนื้อเจลแล้วก็จะมีเหมือนเป็นแบบเม็ดอะเม็ดกากกาแฟอะซึ่งเราต่อให้ขัดแรงแค่ไหนอะก็ไม่มีทางบาดผิวแล้วคือมันดีมากตรงที่ว่าสามารถสครับได้แบบทั้งร่างกายเลยฟังไม่ผิดนะมันทั้งร่างกายเลยไม่ว่าจะเป็นแบบใบหน้าผิว จมูกหน้าอกคือแบบได้หมดเลยขาหนีบขาอ่อนรักแร้อะไรได้หมดเลยแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะเพราะว่าเขาไม่ทำให้คันหรือว่าระเคืองผิวคือแบบปลอดภัยมากอ่อนโยนมากๆเลยนะคะสูตรนี้คือแบบคืออยากแนะนำเลยเนี่ยไปหาซื้อกันมาใช้นะอยู่เซเว่นนะคือมีขายนะคะเนี่ยคือเขาจะเป็นเนื้อแบบอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมคะจะเป็นเหมือนแบบพวกกากกาแฟพวกเม็ดกาแฟอย่างเงี้ยคือมันดีมากอะน้องคือดีมากๆเลยนะคะดูสิ หอมกลิ่นกาแฟมากใครที่แบบว่าชอบพวกแบบกลิ่นเมล็ดกาแฟกลิ่นเม็ดกาแฟควรควรมากเพราะว่ากลิ่นค่อนข้างดีเลยสรรพคุณของเขาก็จะช่วยพวกแบบว่าดูแลผิวกระชับให้มันเรียบเนียนแล้วก็ลดพวกแบบรอยดำจากสิวผิวชุ่มชื้นไม่แห้งตึงลดเลือนรอยแดงปลอบประโลมผิวเติมความชุ่มชื้นผิวดูอิ่มน้ำคือแบบดีมากเรื่องราคาไม่ต้องพูดถึงคือย่อมเยามากเอาใจวัยรุ่นสุดๆนะคะราคาแค่สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะก็อย่าลืมไปตามกันนะคะ เอาละค่ะเข้าเรื่องเลยนะเล่าประสบการณ์ติดโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า นะคะซึ่งสายพันธุ์ที่เราเจอเนี่ยเราคาดว่าน่าจะเป็นสายพันธุ์ที่ไม่ค่อยน่ากลัวหรือรุนแรงเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้ลงปอดหรือเพราะว่ามันไม่ได้ลงปอดด้วยแหละมันก็เลยไม่ค่อยน่ากลัวความคิดเห็นสำหรับเราที่มีต่อโควิด สิบเก้า นะคะมันเหมือนไข้หวัดธรรมดาทั่วๆไปเลยทุกคนแบบ feel แบบเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาเลยอะที่คนกลัวทุกๆวันนี้เพราะว่ามันเป็นแค่แบบโรคระบาดไงแล้วยังไม่มีวัคซีนมาป้องกันไงพอมาลองเป็นกับตัวเองแล้ววันแรกที่เรารู้ว่าเราเป็นโควิด สิบเก้า อะเราแบบเรากลัวมากเลยนะเว้ยกลัวแบบร้องไห้อะแบบจิตตกไปแล้วอะแต่พอแบบวันสองวันสามวันถัดไปเรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันก็แค่ไข้หวัดธรรมดานี่หว่าเฮ้ยมันไม่เห็นน่ากลัวเลยขอแค่เราพยายามแบบไม่ทำให้มันลงปอดก็พออ้าวแล้วจะรู้ได้ไงว่าแบบลงปอดหรือไม่ลงปอดคือคนที่เป็นโควิดนะคะแนะนำว่าให้ซื้อเครื่องตัวนี้มาเหมือนเป็นเครื่องแบบวัดพวกออกซิเจนพวกแบบค่าหัวใจอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าช่วงที่แบบปลอดภัยอ่ะมันก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด หนึ่งร้อยอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าคนที่ใช้แล้วเนี่ยปรากฏว่าตัวเลขที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยมันต่ำกว่าเก้าสิบอันนี้คืออันตรายต้องโรงพยาบาลนะคะต้องไปโรงพยาบาลอย่างเดียวเลยอาการที่เราเจอเป็นยังไงต้องบอกก่อนว่าเราอะรอดมาทุก season เลยนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะ save ตัวเองมากๆเวลาจะไปไหนก็คือแบบแมสสองชั้นแล้วก็แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์นี่คือแบบไม่ขาดคือต้องมีจับอะไรคือต้องฉีดระมัดระวังตัวเองมากๆแต่เรามาตายตรงที่ว่าเราอะไปถ่าย เอ็ม วี คนในกองอะเขาติดเขาไม่ได้เช็คไม่ได้ตรวจมาแล้วเขาติดเขาเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันเราก็เลยติดคนในกองถ่ายมานะคะเราไปถ่าย เอ็ม วี ประมาณวันที่ยี่สิบสี่และหลังจากนั้นประมาณ สามสี่ วันอะคือเราใช้ชีวิตปกติแต่ดีเราไม่ได้ไปไหนคืออยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหนเลยคือแบบใช้ชีวิตแบบเฮฮาหลั่นล้าปาร์ตี้บลาบลาแต่พอมาตกวันที่ยี่สิบเจ็ดตื่นมารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตัวร้อนหนาวสั่นปวดไปหมดเลยปวดแขนปวดขาปวดหลังปวดตามตัวปวดหัวแล้วก็มีอาการเวียนหัวตามัวลุกไม่ได้เลยอะไม่สามารถที่จะลุกไปทำอะไรได้เลยคือวันนั้นอะจำได้ว่านอนโทรมทั้งวันทั้งคืนอะนอนแบบทั้งวันทั้งคืนเลยแต่ตอนนั้นก็ยังไม่คิดว่าตัวเองเป็นโควิดนะเพราะว่าแบบเอ๊ะฉันจะเป็นได้ยังไงอะไรเงี้ยตอนนั้นคนในกองเขาก็ยังไม่บอกไงว่าเขาเป็นโควิดเออก็ยังคิดว่าตัวเองเป็นแบบหวัดธรรมดายังปลอบใจตัวเองอยู่นะว่ากูเป็นแค่หวัดธรรมดาแหละจนตกกลางคืนของวันที่เจ็ดที่เป็นวันแรกอะทีมงานทักมาบอกว่าน้องกิโนครับเออตอนนี้สุขภาพร่างกายเป็นไงบ้างพอดีว่า คนในกองเขาติดโควิด ตัวประกอบที่มาเข้าฉากด้วยเขาติดโควิดเขาก็เพิ่งแบบรู้ผลวันนี้ช็อก กูที่อ่านอยู่ช็อกช็อก ความคิดที่แบบว่าเป็นแค่หวัดธรรมดาหายวับไปกับตาเลยรีบเลยค่ะ ไปตรวจเลยไปตรวจวันที่แปดอาการวันที่สองดีขึ้นกว่าวันแรก แต่มันก็ยังเวียนหัวเป็นหวัดยังซึมยังโทรมอยู่อะแต่มันก็ดีขึ้นกว่าวันแรกมากๆเท่าที่เรารู้สึกไปตรวจปุ๊บผลออกมาว่าเป็นโควิด สิบเก้า ช็อก กูช็อกหนักมากช็อกหนักมากก่อนหน้านี้ก่อนที่จะถึงคิวเราก็จะมีคนที่เขาไปตรวจสามคนใช่ไหมไอเราก็ยังคิดว่ายังมีความหวังเล็กๆอะว่ากูไม่ไม่น่าติดยังเป็นหวัดธรรมดาก็ไม่กล้ายืนใกล้สามคนนั้นเลยนะอยู่ห่างมากแบบเผื่อสามคนนี้เขาเป็นโควิดฉันจะได้แบบรอดอะไรเงี้ยปรากฏว่าคนของสามคนนั้นอะคือเขาปกติแต่พอตาเราใช่ไหมหมอมองหน้าเลยเว้ยหมอมองหน้ากันเลยอะคือกูรู้เลยอะว่าแบบกูติดแน่อะสีหน้าหมอมาแบบเนี้ยรู้ก่อนที่หมอจะบอกอะหมอก็บอกว่าน้องครับพบเชื้อนะครับช็อก กูยืนช็อกเลยวิ่งขึ้นรถค่ะลืมจ่ายเงินหมอด้วยตกใจแบบร้องไห้อะไปนั่งร้องไห้บนรถอะประมาณห้านาทีแล้วนึกได้ว่าเอ้ยลืมจ่ายตังค์หมอเช็ดน้ำตาแล้วก็เดินไปจ่ายตังค์หมอแล้วก็กลับมาร้องไห้ไป ก็นั่งทำใจประมาณพักหนึ่งก็โทรบอกที่บ้านว่าแบบยายแม่หนูติดโควิดนะที่บ้านตกใจมากแบบคือวันนั้นอะจำได้ว่ารู้สึกเป็นคนสำคัญที่สุดในโลกเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ่อแม่พี่น้องอะไรโทรมาแบบสายซ้อนสายทั้งวันทั้งคืนแบบถามว่าอยู่กับใครที่บ้านนะคะตอนนั้นเราก็อยู่กับน้องสาวแล้วก็อยู่กับคุณยายนะคะอยู่บ้านเดียวกันแล้วก็อยู่กับมอสด้วยถามว่ามอสติดไหมมอสก็ติดนะคะมอสก็แยกตัวไปรักษาตัวที่บ้านที่ปทุมเนาะส่วนเราก็อยู่ที่บ้านตัวเองคือวันแรกเราทำทุกคนแตกตื่นมากนะหรือว่าคนในหมู่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็รู้ว่าเราเป็นโควิดใช่ไหมเขาก็เอาของมาให้แบบน่ารักมากเลยทุกคนแบบฟ้าทลายโจรนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยอะแบบเป็นถุงเลยอะคือจริงๆแล้วอะฟ้าทลายโจรคนติดโควิดเขากินแค่ห้าวันหยุดเว้ยกระปุกหนึ่งก็คือเหลือเฟือแล้วอันนั้นคือแบบเป็นถุงเลยอะแต่ละคนมีแต่ฟ้าทลายโจรมาให้เอาฟ้าทลายโจรมาให้จนทุกวันนี้ฟ้าทลายโจรที่บ้านเยอะมาก <laughs> พออาการวันที่สามรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนไข้หวัดธรรมดาเลยคือเราไม่มีอาการแบบเจ็บคอแน่นหน้าอกหรือว่าอะไรเลยนะสิ่งที่เราเป็นอะก็มีแค่ไอเล็กๆอะไอนิดนิดนิดหน่อยหน่อยไอเป็นแบบขำๆอะเออแล้วก็มีแบบน้ำมูกแบบคัดจมูกอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเนาะแล้วยิ่งมาเจอแบบอย่างนี้มันก็จะยิ่งคัดมันจะเป็นแบบฟึดฟัดเป็นแค่นั้นมากกว่าคนเป็นโควิดส่วนมากเขาก็จะไม่ได้เรื่องของกลิ่นกับรสชาติใช่ไหมแต่ว่าอาทิตย์แรกที่เราเป็นอะกลิ่นรสแม่งปกติเลยเราได้กลิ่นเราได้รสในอาทิตย์นั้นจำได้ว่านับวันตลอดว่าเมื่อไหร่ฉันจะหายประมาณเข้าวันที่เจ็ดวันที่แปดรู้สึกว่ากลิ่นกับรสตัวเองหายไปไปดมอะไรก็ไม่ได้กลิ่นดมขี้แมวที่ว่าเหม็นมากๆแบบเยอะๆเลยอะไม่ได้กลิ่นดมกะปิไม่ได้กลิ่นดมน้ำหอมที่แบบกลิ่นฉุนๆไม่ได้กลิ่นไม่ได้กลิ่นอะไรเลยทุกคนการที่คนเราไม่ได้กลิ่นคือมันเป็นอะไรที่ทรมานมากนะเหมือนตัวเองแบบหายใจไม่ออกอะไม่ได้รสไม่อร่อยกินข้าวไม่อร่อยแต่มันดีอย่างนึงมันทำให้เรากินน้ำสมุนไพรได้แบบอึบอึบอึบรักษาตัวเองที่บ้านมาประมาณ สิ สิบหกสิบเจ็ด วันประมาณนี้ จริงๆแล้วเชื้อโควิด สิบเก้า มันไม่ได้น่ากลัวนะทุกคน ถ้าเราไม่ไปเครียดไม่ไปพะวงกับมัน คือยิ่งเราอะร่างกายอ่อนแอยิ่งเราเศร้า มันจะยิ่งทำให้ภูมิร่างกายตก พอภูมิร่างกายเราตกเนี่ยมันจะทำให้เชื้อไวรัสเนี่ยที่มันเข้ามาในตัวเราอะมันจะยิ่งมีเขาเรียกพลังเหรอในการแบบลุกล้ำมากขึ้น ฉะนั้นเราต้องทำให้ตัวเองแบบสุขภาพจิตดี แล้วก็แข็งแรงต่อสู้กับมันนะคะ ก็คืออย่าไปเครียด เราเครียดแค่วันแรกแค่รู้ว่าเป็นโควิดแค่นั้นแหละ นอกนั้นก็ปกติใช้ชีวิตแบบชิลๆเหงาๆ มันเป็นอะไรที่ทรมานมากที่ต้องอยู่ในห้องคนเดียวอ้างว้าง จริงๆแล้วเชื้อโควิด สิบเก้า อ่ะมันจะตายไปเองนะคะทุกคน ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันคือเชื้อมันจะตายไปอัตโนมัติเลยถ้าเราแข็งแรงแล้วก็ดูแลตัวเองดีนะคะ ถามว่าในตอนนั้นเราดูแลตัวเองยังไง หลังจากที่เราลงทะเบียนดูแลตัวเองที่บ้านเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมีเหมือนเป็นหมอจิตอาสาโทรคอยถามอาการ แล้วก็โทรคอยมาแนะนำเราว่าเราควรจะทำยังไง ดูแลตัวเองยังไงอะไรยังไงเงี้ยค่ะ ส่วนมากหลักๆเลยอ่ะหมอก็จะบอกว่าก็ดูแลตัวเองตามอาการไปนะ กินพวกฟ้าทะลายโจรน้ำขิง น้ำอุ่นเยอะๆ น้ำเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ช่วงตลอดระยะเวลาที่เราเป็นมาช่วง หนึ่งถึงห้า วันแรกเรากินยาตามอาการก็คือพาราแล้วก็ฟ้าทะลายโจรส่วนพวกสมุนไพรอ่ะเรากินน้ำผึ้งมะนาว น้ำมะกรูด กระเทียม แล้วก็กินกระเทียมจิ้มเกลือค่ะ อันนี้ค่อนข้างช่วยได้ทำให้เราเหมือนแบบได้กลิ่นมันช่วยนะ ลองลองไปทำดูสำหรับใครที่ติดโควิดนะคะ เอากระเทียมสดๆอ่ะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็มาจิ้มเกลือกิน แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยก็คือน้ำอุ่น น้ำร้อนก็ได้อะร้อนที่เราสามารถที่จะจิบได้อะค่ะ ช่วงที่เป็นก็คือกินน้ำทั้งวันเลย ไม่สามารถให้ตัวเองคอแห้งได้อะทุกคน กินแบบทั้งวันทั้งคืนเลยจริงตื่นมากินกินข้าวเสร็จกินว่างกิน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 อยู่อย่างนั้นอะเขาบอกว่าคนเป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยเจ็บคอใช่ปะแต่เราไม่เจ็บคอเลยเว้ย เพราะว่าเรากินพวกน้ำอุ่นเนี่ยแหละกินน้ำอุ่นกินน้ำผึ้งมะนาวกินสมุนไพรที่ยายเตรียมให้คือไม่เจ็บคอเลย พอครบห้าวันฟ้าทลายโจรห้ามกินต่อเด็ดขาด เพราะว่าเห็นคุณหมอบอกว่ามันทำให้ทำลายตับหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเราก็จำไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกัน แต่ว่าควรหยุดกินห้าวันแล้วหยุดกิน แล้วก็หลังจากนั้นก็รักษาตัวเองตามอาการ ถ้าคุณมีไข้คุณก็คุณก็กินแค่พาราน้ำอุ่นแล้วก็พวกน้ำสมุนไพรแค่นั้น แต่ถ้าคุณไม่มีไข้ก็กินแค่น้ำสมุนไพร คือประเทศไทยดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าสมุนไพรค่อนข้างเยอะ แล้วก็สมุนไพรนี่แบบช่วยมากจริงๆ เรากรอกแต่พวกสมุนไพรลงร่างกายตัวเองอะตื่นมายายทำกับข้าววางไว้หน้าประตูห้อง แล้วก็รีบลงไปข้างล่าง เราก็เปิดประตูออกมาเอา ไม่สุงสิงกับใคร เดี๋ยวคนที่บ้านจะติด แต่เรางงอย่างหนึ่งที่เราเล่าว่าวันแรกที่เรามีอาการออกอะแต่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโควิด ยายเป็นคนเดียวที่เข้ามาเช็ดตัวให้เรา จับถึงเนื้อถึงตัวเลยเช็ดเช็ดแบบป้อนข้าวแบบทำให้หมดแต่ยายไม่ติดโควิดงงมากแม้ยายเราน่าจะภูมิคุ้มกันดีกว่าเรา เพราะว่ายายเราเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่า ชอบกินผักชอบกินสมุนไพรตื่นมาก็วิ่งออกกำลังกายอะไรไม่งั้นยายเป็นเราคงรู้สึกผิดมากๆ สิบหก สิบเจ็ด วันเราก็ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเองยังมีเชื้อหลงเหลืออยู่ไหมก็ไปตรวจเขาก็บอกว่าเชื้อได้ตายไปหมดแล้ว คือดีใจมากพลีชีพฉันมากเลยแบบเฮ้ หายแล้วแต่ว่าอาการยังมีอยู่ที่มันยังมีก็คือยังไม่ได้กลิ่นแต่แต่รสน่ะมาแล้วแต่กลิ่นน่ะยังไม่มาก็เลยโทรถามคุณหมอว่าหมอคะเนี่ยหนูแบบไปตรวจมาหนูไม่พบเชื้อแล้วนะแต่ทำไมหนูยังไม่ได้กลิ่นอะไรเลยหมอก็บอกว่าอ๋อไม่ต้องตกใจค่ะเพราะว่ากลิ่นจะค่อนข้างแบบมาช้านิดนึงเออเราก็นั่นแหละหายจากโควิดประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ยังไม่ได้กลิ่นนะมาได้กลิ่นอาทิตย์ที่สองอยากจะฝากถึงคนที่กำลังรักษาตัวหรือว่าเป็นโควิด สิบเก้า อยู่ในตอนนี้สำหรับคนที่เพิ่งเป็นแล้วอยู่ในระยะสีเขียวที่ยังสามารถดูแลตัวเองได้อยากจะแนะนำว่าให้ลงทะเบียนรักษาที่บ้านดีกว่าเพราะว่าการที่เราไปโรงพยาบาลสนามใช่ป่ะไปกักตัวที่นั่นแล้วแบบอยู่รวมกันหลายๆคนอะทุกคนคือบางทีเราเป็นนิดเดียวอะไรเงี้ยแต่เราต้องไปรวมกับคนที่เขาแบบอาจจะเป็นหนักกว่าเรามันก็อาจจะทำให้จากที่มันเป็นแค่เนี้ยมันก็มากขึ้นเพราะคนอื่นอะไรเงี้ยอยากจะให้ลงทะเบียนอยู่ที่บ้านนะคะก็รักษาตัวเองตามที่เราบอก หนึ่งถึงห้า วันแรกรักษาตัวตามอาการกินพารากินลดน้ำมูกอะไรก็แล้วแต่และฟ้าทลายโจรด้วยครบห้าวันเลิกฟ้าทลายโจรแล้วก็ตามด้วยพวกยาตามอาการที่เราเป็นแล้วก็น้ำสมุนไพรกินสมุนไพรเยอะๆไม่ก็แบบว่าต้มพวกสมุนไพรลงหม้อค่ะแล้วก็สูดดมตั้งหม้อแล้วก็เอาผ้าคลุมหัวนั่งสูดดมอย่างนั้นนะคะมันจะช่วยมากๆเลยนะคะแต่สำหรับใครที่เป็นหนักลงปอดอะไรเงี้ยอยากจะบอกว่าต้องสู้นะคะกลัวแหละใช่กลัววิตกกังวลแต่เราต้องพยายามที่จะไม่ทำให้ตัวเองเครียดหรือวิตกกังวลมากนะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ร่างกายเราอ่อนแอเราเครียดเราเงี้ยภูมิร่างกายมันก็จะตกไปด้วยมันก็สู้กับตัวไวรัสไม่ไหวอะค่ะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะและสำหรับใครที่รอดทุกซีซั่นจนถึงตอนนี้ก็อย่าประมาทพูดได้คำเดียวเลยว่าอย่าประมาทเวลาจะไปไหนแนะนำว่าใส่แมสสองชั้นล้างมือบ่อยๆแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์เวลาจะเข้าบ้านเนี่ยก็อย่าไปใกล้ใครเข้ามาเนี่ยให้รีบอาบน้ำไม่ก็รีบล้างมือให้เร็วที่สุดนะคะก็ save ตัวเองอยู่บ้านอย่าออกไปไหนเพราะว่าการติดโควิดใช่มันไม่น่ากลัวถ้าไม่ลงปอดแต่มันเหงามากเลยนะแล้วก็รู้สึกแบบตัวเองตัวประหลาดอะ <laughs> ขนาดอยู่บ้านตัวเองยังไม่สามารถที่จะแบบลงไปใช้ชีวิตข้างล่างในบ้านของตัวเองได้อะใช้ได้แค่ในห้องมันเหงามากจริงๆทุกคนใครที่เป็นซึมเศร้าแล้วเป็นโควิดนะคือแบบตายอะบอกเลยแบบมันแย่อะมันแย่มากเลยก็หมดแล้วนะคะประสบการณ์ที่เราติดมาแล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะก็หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับคนที่กำลังเป็นหรือว่าแบบเออกำลังรักษาตัวอยู่ว่าแบบต้องรับมือกับตัวเองยังไงสู้ๆนะคะแล้วผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะบ๊ายบาย